วัตถุดิบของน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือจะค่อนข้างเยอะนะคะ จากทางซ้ายมือจะเป็นเหล้าจีน เราจะใส่หรือไม่ก็ได้ แต่ถ้าใส่จะทำให้น้ำซุปมีกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมขึ้น ซอสฝาเขียวตาภูเขาทอง ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งเด็กสมบูรณ์ ซีอิ๊วดำ ฉลากส้มเด็กสมบูรณ์ ซอสหอยนางรมตาสามแม่ครัว เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งเด็กสมบูรณ์ ในขวดจะเป็นน้ำตาลกรวดนะคะ แล้วก็หัวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของฟ้าไทย ถุงสีเขียวค่ะ เต้าหู้ยี้ น้ำกระเทียมดอง ผงชูรส รสดีรสหมู กะทิกล่อง มะขามเปียกเรานำไปคั้นน้ำ เครื่องเทศ เครื่องเทศยาจีน อันนี้เราจะซื้อในตลาดสด ซื้อตามแผงที่ขายพวกเครื่องก๋วยเตี๋ยว เราจะเลือกเครื่องเทศที่ใช้สำหรับทำก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เอาเลือกที่มีเป็นเม็ดเก๋าคี้เม็ดแดงๆนี่นะคะ และอีกอันนึงจะเป็นแม่ค้าเขาจะเรียกว่าพวงข่า เพราะว่าที่เราเห็นเห็นเนี่ยแห้งๆเนี่ยจะเป็นข่าแห้งนะคะ มีพริกไทยเม็ด เกลือแกง คนอก้อน รสหมู เราจะเตรียมส่วน ส่วนผสมที่เราจะปรุงในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว เริ่มจาก พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะเราบุบให้แค่แตก เกลือแกงหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสเจ็ดสิบกรัม น้ำตาลทรายกรวดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม รสดีรสหมูแปดสิบกรัม ซุปก้อนคนอรสหมูสี่ก้อน เต้าหู้ยี้สี่ก้อนแล้วเราก็บี้ให้ละเอียด แล้วน้ำกระเทียมหนึ่งถ้วยเนี่ยเราจะใส่ไปนะคะ แต่ว่าเราจะเอาน้ำกระเทียมช่วยละลายก่อน น้ำกระเทียมส่วนที่เหลือเราเทไปให้หมดเลยนะคะ ใส่เครื่องเทศลงไปนะคะ เครื่องเทศจะมีสองอย่าง เครื่องเทศที่เป็น ที่เป็นเครื่องเทศข่าที่มีข่าแห้งปนนะคะ แล้วก็เครื่องเทศที่เป็นเครื่องตุ๋นยาจีนที่จะมีเม็ดสีแดงๆ อันนี้ที่เป็นเม็ดเก๋าคี้นี่นะคะ เลือกที่เขาใช้สำหรับทำพวกน้ำตกอะค่ะ น้ำมันหอย หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ซีอิ๊วขาว หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ซอสฝาเขียว หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ซีอิ๊วดำฉลากส้ม หกสิบ กรัม เต้าเจี้ยว หกสิบ กรัม เหล้าจีน สองช้อนโต๊ะ หัวซุปก๋วยเตี๋ยวของฟ้าไทยถุงสีเขียว หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ส่วนผสมที่เป็นเครื่องซอสมีเท่านี้นะคะ แล้วรายละเอียดสัดส่วนต่างๆ จะลงไว้ให้ในใต้คลิปอีกทีนึงค่ะ หม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราอันนี้มันเป็นสามช่อง แต่ว่าช่องนี้คือช่องที่เราจะทำน้ำซุป สูตรนี้สำหรับน้ำซุป สิบสี่ สิบสี่ ลิตร หรือเราชั่งน้ำเนี่ย สิบสี่ กิโลนะคะ เราใส่ช่องนี้ เราจุดเตาแล้วเราก็ เราจุดเตาเนี่ย แล้วเราก็ใส่โครงไก่ ล้างให้สะอาด ใส่ไปหนึ่งโครงกระดูกเล้งนะคะ ครึ่งกิโล จะใช้เป็นคาตั้งก็ได้ ปิดฝาเพื่อให้น้ำเดือดเร็วนะคะ แล้วเราใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงค่ะ น้ำซุปเดือดช้อนฟองออกเลยค่ะ เครื่องซอสที่เราชั่งไว้ในตอนแรก เทลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ แล้วที่เราจะใส่จะมีใบเตย หัวไชเท้า หัวไชเท้าเนี่ยหนึ่งหัวเราจะหั่นเป็นแว่นๆ มีข่า มีข่าสี่ห้าแว่น แล้วก็มีกระเทียมทุบพอแตก เจ็ดแปดกีบนะคะ เราใส่ไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราถึงค่อยเบานะคะพอน้ำซุปเดือดแล้วเราเบาไฟใช้ไฟอ่อน เคี่ยวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว สองชั่วโมงนะคะ หมูที่เราใช้เราจะใช้หมูสันนอก หั่นบางๆ หมูหนึ่งกิโลกรัม เราใช้เบกกิ้งโซดา สองช้อนโต๊ะ น้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่เวลาเราขยำจะได้ ไม่แห้งไป อันนี้เราจะใช้หมักหมูให้หมูนุ่ม เราเคล้าเข้ากันดีแล้ว แล้วเราจะหมักไว้ในตู้เย็นสองชั่วโมงนะคะ เลือดหมูสดที่เราใช้ เราจะขยำด้วย ใบตะไคร้ ขยำเพื่อไม่ให้เลือดเป็นลิ่ม ตับหมูเราล้างน้ำให้หมดเลือดแล้วมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วใช้น้ำส้มสายชูพอประมาณ เคล้าเบาๆให้ทั่ว เวลาเคล้าตับตับจะมีสีซีดลง แล้วเราจะทิ้งไว้สามนาที การใช้น้ำส้มสายชูจะทำให้ตับคาวน้อยลงค่ะ ครบสามนาทีเราเอาตับมา ล้างน้ำ ล้างเลือดออกให้หมด ล้าง สามสี่ น้ำให้น้ำที่เราล้างมีความใสอย่างนี้นะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วเราเอาตับลงไปลวก เราลวกแค่ครึ่งนาทีถึงหนึ่งนาที เราจะไม่ลวกนานเพราะว่าตับจะแข็ง พอได้ที่แล้วเรา ตัก ตับขึ้นมาแช่ในน้ำค่ะ เราคั่วพริกแห้งป่นหนึ่งกิโล ใส่น้ำมันพืชไปพอประมาณนะคะ เพราะเราจะผัดแบบแห้งไม่ผัดแบบมันเยิ้ม ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ผงชูรส หนึ่งช้อนชา เวลาเราผัด เราจะใช้ไฟอ่อน เพราะพริกจะไหม้ง่าย แล้วความมันที่เราใช้ผัดพริก ถ้าเราจะชอบ ที่ผัดเป็นน้ำมันเยิ้มๆ เราสามารถที่จะ ใส่เพิ่มได้ แต่อันนี้จะใช้แบบผัดให้ แห้งๆ ไม่มันมาก จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ พอพริกหอมได้ที่เราปิดเตาได้เลยค่ะ น้ำพริกดองสำหรับปรุงก๋วยเตี๋ยว พริกขี้หนูจินดาสีแดงสองขีด น้ำส้มสายชูสองขวด ข่าสองแว่น เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ เราใส่น้ำส้มแค่พอท่วมใบพัด แล้วเราปั่น ข่ากับเกลือให้ละเอียด แล้วเราจึงเอาพริกลงปั่น แล้วเราจะปั่นจังหวะสั้นๆ ทีๆ เพื่อที่จะให้พริกละเอียดเป็นท่อนเล็กๆนะคะ จะไม่ปั่นจังหวะยาวเลย แล้วเราทยอยปั่นจนหมดเลยนะคะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่เราเคี่ยวได้ที่สองชั่วโมงแล้ว เราเร่งไฟให้แรง แล้วเราลองชิมน้ำก๋วยเตี๋ยวดูความเค็มนะคะ แล้วเราถึงจะมาปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกที่เราคั้นเอาไว้ อันนี้น้ำมะขามเปียกจะช่วยตัดความเค็มของน้ำก๋วยเตี๋ยวไม่ให้เค็มแหลม เพราะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยด้วยเครื่องซอสน่ะจะมีลักษณะที่จะทำให้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวออกเค็มอยู่แล้ว คราวนี้เราก็ต้องลองชิมก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะปรุงอ่ะมันเค็มแหลมหรือเค็มอะไรขนาดไหน แล้วเราก็ใส่ส้มมะขามลงไป แล้วชิมดูมันจะมีความเค็มแต่มันจะไม่เค็มแหลม มันจะมีเหมือนมีหวานปลาแรมปลาแรมด้วยซ้ำ แต่เราอย่าใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะมันจะเปรี้ยว แล้วเวลาที่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเราเคี่ยวนานๆแล้วมันมีความเข้ม ความเค็มของเกลือเนี่ย เราสามารถที่จะเติมน้ำลงไปสักหนึ่งตะบวยหรือสองตะบวย แล้วเราก็ใช้น้ำมะขามเปียกเนี่ยค่ะ ตัดลงไปอย่างในหม้อเนี่ย จะเห็นว่าจะใส่แค่สองช้อนเองนะคะ แล้วเราก็ทำการตีเลือดนะคะ เราจะใช้เลือดสด หกร้อยกรัม เราจะต้องตีในขณะน้ำเดือดนะคะ เราให้น้ำเดือดอีกครั้ง แล้วเราก็ใส่กะทิห้าร้อยกรัม ตีลงไปนะคะ แล้วเราก็รอให้เดือดอีกครั้งก็ใช้ได้แล้วค่ะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็พร้อมแล้ว เรามาเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราจะทำเส้นเล็กน้ำตกนะคะ เราเอาผักใส่ตะกร้อก่อน แล้วก็เอาเส้นเล็กใส่ลงไปในตะกร้อเลยค่ะ แล้วเราลวกเส้นเลยค่ะ เราลวกแค่พอเส้นใสนะคะเราคีบหมูใส่นะคะตอนที่เราลวกเลือดน่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยวก็ต้องร้อนด้วยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำขายได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของป้ายุ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ